ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้ตามธนาคารกรุงไทยหลายจังหวัดเลยนะครับเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากครับเดินทางไปยืนยันตัวตนเพื่อลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเนื่องจากบางคนเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือครับและลืมรหัสผ่านแอปเป๋าตังครับชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวนมากเลยครับเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยหลายสาขาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ เพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม และบางส่วนติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเนื่องจากบางคนไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อนครับประชาชนที่ไปใช้บริการธนาคารกรุงไทยมีทั้งผู้ที่ลงทะเบียนรายใหม่ และกลุ่มร้านค้าที่ไปติดต่อเรื่องการใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ครับ
มันก็ช่วยหลาย ๆ อย่างค่ะทำให้ประหยัดแล้วก็หลาย ๆ อย่างความเป็นอยู่ของคนที่ลำบากที่เดือดร้อนก็ได้ใช้ได้ใช้อะค่ะ เข้าไปตอนนี้ทำเข้าไปแล้วค่ะ แต่ว่า โทรศัพท์ของพี่มันเป็นรุ่นเก่าอะค่ะ ก็คือเข้าเข้าไม่ได้มันรองรับไม่ได้ค่ะ ต้องไปติดต่อไปทำที่ร้านนะคะ ก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อ ๆ ไปนะคะ เพื่อประชาชนแล้วก็เพื่อทุก ๆ คนค่ะ จะได้อ่าช่วยเหลือกันในด้านการค้าขายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าจะได้ไม่ไปไหนอะค่ะ อยู่ในประเทศไทยอะค่ะ
มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็ช่วย support ในเรื่องค่าใช้จ่ายของชาวบ้านด้วย ก็เพราะว่า เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะค่ะ การใช้จ่ายของคนเนี่ยคือมันลดน้อยลง แล้วถ้ามันมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาคนก็ อยากจะอยากจะมี การจับจ่ายที่ดีขึ้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสระบุรีกันหน่อยครับบริเวณธนาคารกรุงไทยในตัวเมืองสระบุรีเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากครับไปรอคิวกันแน่นเพื่อยืนยันตัวตนและแก้ปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะครับประชาชนที่ไปยืนยันตัวตนส่วนใหญ่มีปัญหาเดียวกันคุณผู้ชมก็คือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือและลืมรหัสผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับบางคนไม่สามารถยืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์มือถือได้สำเร็จนะครับจึงต้องเดินทางไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร หลายคนบอกว่าเมื่อได้ใช้สิทธิ์แล้วตั้งใจใช้จ่ายซื้อข้าวสารและอาหารสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันครับส่วนบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาตลาดบิ๊กซีอุบลราชธานีที่นั่นประชาชนจำนวนมากเดินทางไปยืนยันตัวตนเช่นกันครับปรากฏว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับมีจิตอาสาภาคประชาชนครับช่วยทำบัตรคิวและทุกคนต่างรอคิวอย่างเป็นระเบียบคนที่มาก่อนก็ได้ทำธุรกรรมก่อนคนที่มาหลังก็ต้องทำตามกฎ ไม่ให้ต้องแย่งคิวกันและก็ไม่ต้องถอดรองเท้าจองคิวด้วยและมีเวลาไปพักกินข้าวและทำกิจกรรมอย่างอื่นซึ่งประชาชนทุกคนต่างประทับใจครับ